ตื่นแล้วนอนเล่นดิ้นไปดิ้นมากลายเป็นจามชุยชุยชุยเมื่อคืนลืมถ่ายฝันดีเลย หลับจ้อยเดี๋ยวอัดวิดีโอตอนเช้าแล้วกันนะ นั่นไงโชว์กล้อง น้ำก่อน แกวันนี้ค่ะแบบว่า อากาศเปลี่ยนจามไม่หยุดเลย หมูอะไรด้วย สงสัยจะได้กินยาว่ะ จริง ไม่ได้อิงนิยายเลยจ้ะ จามแต่เช้าเนี่ยน้ำมูกฟุดฟัดฟุดฟัด ว้ายจะหล่น เคยก้อนหินร่วงลงไปหาปลา เสียใจมาก โอ้ย ต้องบูรณะเยอะเลยอะไฟเฟย นั่นไม่ไหวอะ ร่างกายบอกว่า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไม่ไหวแล้ว โอ้ยน้ำอะไรเนี่ย ไม่ต้องไปล้างมือ ไปละ ขึ้นทำงานถึงออฟฟิศแล้ว กินยาไปแล้ว1 เม็ด กันจามทั้งวันอีกสั่งกาแฟละแล้วก็ มีข้าวแล้วมีขนมแล้ว โอเคลุยตารางต่อ จากที่ลงผิดช่องต้องแก้ใหม่ ดูสภาพค่ะ จะไปดูหนังค่ะ นัดน้องๆแล้วค่ะ ก็ไปค่ะนัดแล้วก็ไปค่ะ โอเคเดี๋ยวเก็บของเข้าบ้านก่อนเดี๋ยวเตรียมเสื้อกันหนาวด้วย ก็มาถึงบ้านสักพักแล้ว เช็ดหน้าเช็ดตาเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน เดี๋ยวจะนอนแล้วว่ากัน พร้อมนอนหนาวมาก หนาวมากๆน้ำเย็นมากๆขนลุกแขนจะเป็นตะคริวเลย นอนเล่าฝันดีพรุ่งนี้ว่ากันใหม่นะจ๊ะ